มาแล้วครับ ขบวน 415 กำลังจะเข้าจอดสถานีอุดรธานี 12นาฬิกา9นาทีนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ 44 นาทีครับ วันนี้น่าจะจอดเติมน้ำอยู่ที่เขาสวนกวางนะครับ รถร้อนนะครับผม ออกขอนแก่นมา ก็ยังช้าแค่ 5 นาทีนะครับ แต่หลังจากออกสำราญมาช้า 23 แล้วก็ช้าขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผม น่าจะเติมน้ำอยู่ที่เขาสวนกวางนะครับ วันนี้ได้อัลสตอม 4303 ทำขบวน 415 วันนี้นะครับ อีกสักครู่จะเคลื่อนออกจากสถานีอุดรธานีนะครับ
สถานีทางสถานีอุดรธานีเป็นสัญญาณปล่อยขบวนของ ปลายทาง
ไปแล้วครับ ขบวน 415 เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ ยังไงวันนี้เราขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชม